Zizters
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลืมใครสักคนเธอยังเก็บไว้ในหัวใจลบความรักที่เคยหมดมาลบความรักที่เคยผ่านมาลบแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ก็ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม จะรู้วิธีลืมใครสักคน ต้องทำอย่างไร ข้าวของของเธอที่มีอยู่โยนทิ้งมันไปเหลือไรเลย ลบทุกรูปที่มีภาพความทรงจำในวันนั้น ลบมันไปทุกภาพตั้งแต่วันที่เราได้พบกัน ลบทุกอย่างที่มี ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราแม้พยายามเท่าไรแต่สุดท้ายมันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักไม่มีทางลืมใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจ ลบความรักที่เคยหมดมา ลบความรักที่เคยผ่านมา แต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ก็ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ลบทุกรูปที่มี ภาพความทรงจำในวันนั้น ลบมันไปทั้งหมดตั้งแต่วันที่เราได้พบกัน ลบทุกอย่างที่มี ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างเรา แม้พยายามเท่าไรแต่สุดท้าย มันไม่มีทางว่าใครสักคนจะหากว่าเรานั้นยังรัก มันไม่มีทางว่าใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจ ลบเราจะตัวหมดฟ้า ลบเราจะเคยผ่านมา ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม มันไม่มีทางว่าใครสักคนจะหากว่าเรานั้นยังรัก มันไม่มีทางว่าใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจ ลบเรื่องราวจากทั้งหมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ใครสักคนจะหากว่าเรานั้นยังรัก มันไม่มีทางว่าใครสักคนจะยังเก็บไว้ในหัวใจ ลบเรื่องราวจากทั้งหมดฟ้า ลบเรื่องราวที่เคยผ่านมา ลบ ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่ การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราวง Zizters วันนี้พวกเราดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเจอเพื่อนๆทุกคนในงานแข่งขัน Power Band ปีนี้ค่ะ ก่อนอื่น พวกเราขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ ขอบคุณ King Power ที่ให้โอกาสพวกเราได้มายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้นะคะ Today, I feel so honored to be on this stage. This stage has been my dream stage. So, no matter what happens, we will try our best. เวทีนี้มันเกินเอื้อมมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ เป็นความฝันของพวกเราทั้ง ห้า คนเลย ไม่ว่าจะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเราจะทำให้เต็มที่ที่สุด ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หยดน้ำตา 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 และดีก็ดีขึ้นแล้วหากไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่ตื่น และไม่ได้ฝันถึงเธอทุกทุกคืน ดีก็ดีขึ้นแล้ว จากบางอย่างที่เราได้ทำ แม้ว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล อยากเก็บมันเอาไว้ที่ดวงตา จนบางทีมันไหลลงตรงหน้า ทำให้เมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองแค่ฟ้า น้ำตา ช้าลงหน่อยไหม ขอให้เธอหันไปก่อน อยากจะร้องก็ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันไม่ไม่ ไม่รู้วันที่แล้ว นี่เป็นช่วงเวลาที่ฉันน้ำตา ไอ้คนที่บอกแค่นี้คนที่เธอนั้นใช่คุณป้าแต่คุณตัดเดินแต่ยังไม่รอฉันทำให้เธอนั้นได้แต่วันนี้แค่เพียงเงาของเธอก็ทำเอาใจฉันไหว Just make me มาในหัวก็รู้สึกตัวนี่น้ำตาใครอารมณ์ที่ดวงตาของมันยังมีที่มันไหล คนบอกว่าไม่มีอีกแบบยังไงก็ไม่ได้ทำไมที่ทำให้ฉันดูแย่แบบคนที่แพ้มุกออนไม่ได้จะห้ามยังไงก็ใจมันลืมไม่ได้สักเสี้ยวนาที เก็บมันเอาไว้ที่ดวงตา ที่ไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า แต่ทำให้ว่าเธอนั้นหันมาได้แค่มองแค่ตา น้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอเป็นไป อยากจะร้องก็ร้องให้ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยต่อฉันยังไม่รู้ เธอได้รู้ว่าที่แล้ว มีสักช่วงเวลาที่ฉัน น้ำตา ช้าๆลงหน่อยต่อฉันยังไม่เหงา เธอได้รู้ว่าที่แล้ว มีสักช่วงเวลาที่ฉันเหมือนเธอ
Zizters ค่ะ โอ้โห เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
น้องๆสุดยอดไหม
ประทับใจมากๆเลยนะครับ
ประทับใจ โอเคนะคะตอนแรกคิดว่าถ้าไม่เก็บ
สุดยอดเลย
stand อันนี้เดี๋ยวตอนสัมภาษณ์ให้น้องขึ้นไปยืนสัมภาษณ์บนนี้เลย สูงไปไหม
น้องไม่ใช่รูปปั้นแล้วก็ไปยืนทำไม
อ๋อขอโทษ อ๋อเหรอ
นะครับผมถามความรู้สึกน้องๆดีกว่าครับตะกี้เหมือนได้ปลดปล่อยพลังออกมาบนเวทีแห่งนี้นะครับ
จ้า
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ ตื่นเต้นมากๆค่ะ ตอนเล่นไปก็สั่นขาสั่นมากเลยค่ะ แล้วก็หัวใจก็ดังตุ๊บตุ๊บตลอดเวลาเลยค่ะ
พูดได้อธิบายเห็นภาพมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการอธิบายนะคะ
ครับผม
ต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังคณะกรรมการกันบ้างนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆนะครับ โห ผมว่า ผมหลงเสน่ห์วงนี้นะ ผมว่าเป็นวงหนึ่งที่มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆ เรารู้สึกว่าจริงๆยังแอบรู้สึกเลยว่า หรือว่าน้องๆเหมาะกับการประกวดในรุ่น เอ่อบุคคลทั่วไป เพราะว่าตรงนั้นอาจจะมีเรื่องของคะแนนที่เรื่องของการการที่แบบเติบโตขึ้นมาเป็นศิลปิน พี่มองพวกเราแอบรู้สึกว่าเวลาที่เราประกวดดนตรีนะมันจะมีเกณฑ์ของมันอยู่เหมือนกัน ซึ่งบางอันเนี่ยมันอาจจะแบบเหมาะกับวงดนตรีที่เล่นดนตรีเนียบแน่นหรืออะไรก็ตาม แต่สำหรับเราเนี่ยถ้าในมุมของพี่พี่เป็นค่ายเพลงที่รู้สึกว่าวงดนตรีแบบเนี้ยคือวงดนตรีที่เหมาะที่จะไปเป็นศิลปินในค่ายเพลงด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็เราไปพิจารณาด้วยนะโฮมรันมิวสิกนะ ทีนี้เรามาคอมเมนต์ <laughs> เรามาคอมเมนต์ในเรื่องของการเล่นดนตรีด้วย ในส่วนของการเล่นดนตรีพี่ว่ายังมีเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่ารายละเอียดของดนตรีนะที่ที่เรามีพี่ว่าไอเดียของการ arrange เนี่ยดีมากๆ เพราะว่ามันเป็นตัวตนของพวกเรา การสื่อสารนำเสนอดีมากๆ เพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันสัมผัสได้แล้วก็สื่อสารไปยังพี่ได้ พี่รู้ว่าเรารู้สึกยังไง แล้วก็พูดด้วยภาษาของตัวเอง ที่รู้สึกว่าเราเป็นวงหนึ่งที่ไม่ได้ถูกบังคับมาให้ทำอะไรอ่ะ รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรเราก็ทำบนเวที เรารู้สึกยังไงก็รู้สึกกับบนเวทีอะไรเงี้ย พี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่อยากจะดูโชว์ของพวกเราต่อไปนะครั
ขอบคุณค่ะ
บ เป็นตัวของตัวเองแบบนี้ต่อไปนะ และอย่างที่พี่บอกไว้ มันมีที่ที่เหมาะกับเราแน่นอน สิ่งที่เราเป็น แล้วก็ในเรื่องของการประกวดดนตรีเดี๋ยวพี่จะให้พี่ๆอาจารย์ท่านอื่นๆ คอยแนะนำนะครับ ขอบคุณมากครับ
ที่ที่เหมาะกับเรานะคะ Home Run Music นะคะ ตอนนี้รออยู่
ไม่แน่อาจจะเป็น Melodic Corner หรือเปล่า
เออ ไอ้ไม่แน่
อ่า
ก็ต้องฟังนะคะจากท่านผู้บริหารกันสักนิดหนึ่งนะคะ เชิญค่ะพี่เป้ค่ะ
เป็นวงที่ มี character ชัดเจนจริงๆครับ แล้วก็มี identity ที่แข็งแรง ตอนนี้ presentation ดีหมดเลย แม้แต่ detail เล็กๆน้อยๆของการมีอ่าเรียกว่าหนังยางมัดผมที่ที่มัดอยู่แล้วเวลามันสะบัดอ่ะมันสวยมากเลยพี่ว่ามันเท่ดี อันเนี้ยอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีครับเป็นจุดเล็กๆน้อยๆที่ที่ทำให้โชว์มันมีอะไรมากขึ้น กับ stand ที่ขึ้นไปยืนเนี่ยมัน มัน grand มากตอนจบนั้นนะ <laughs> ดีครับ ชอบชอบไอเดียพวกนี้ ทีนี้ในเรื่องของ detail ดนตรี อ่ามันจะมีหลาย ๆ อย่างที่เราต้องต้องเข้าไป in detail กับดนตรีด้วยนะครับ ก็ รวมถึงทั้ง arrangement ทั้ง rhythm ทั้ง harmony ต่าง ๆ แล้วก็วิธีการร้องของทั้งคู่นะครับ คือตอนเนี้ย น้องคนหนึ่งอาจจะมีความเป็นร็อกมากๆอีกคนหนึ่งมันพ็อปมากเลย แต่พอมันอยู่ด้วยกันมันก็มีความลงตัวบางอย่างที่พี่ชอบนะ แต่มันก็มีความที่เสียความแข็งแรงไปเหมือนกัน อันนี้ต้องต้องตั้งโจทย์ดีๆ คืออาจจะเพิ่มเอ่อความ aggressive ของของน้องกีตาร์ชมพูให้หน่อย แต่ตอนนี้มันพ็อปใสมากแต่ดนตรีข้างหลังมันมันแมนมากเลย ต้องหา balance ตรงนั้นให้เจอครับ แต่มวลรวมของโชว์อ่ะมันมันมีความน่าสนใจ มันมีความสามารถดึงให้ผู้ชมมาอยู่กับโชว์ได้ อันนี้คือข้อที่แข็งมากๆ และรักษามันไว้นะ แต่ตอนนี้เรื่องดนตรีใน detail มันต้องเอาให้มันละเอียดขึ้นอีกหน่อยหนึ่งอะไรที่เหมาะเอาไว้ อะไรที่ไม่ใช่อาจจะต้องหาวิธี เล่นแร่แปรธาตุกับมันนะครับ หรือบางเพลง อาจจะสลับกันร้องไปเลยทั้งเพลงไหมแล้วเลือกเพลงที่เหมาะกับน้องที่เสียงพ็อปหน่อยอะไรแบบนี้พี่ว่ามันมันน่าจะเล่นอะไรแบบนั้นได้ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกลอง ลองพัฒนาเรื่องพวกนั้นดูพี่ว่าจะทำให้มันกลมกล่อมขึ้นนะครับ รอดูต่อๆไปนะ สนุกดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเชิญ